สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม SariPizza นะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับช่องนี้ก็ที่หายไปนานก็โดยเนื่องจากเหตุต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตแล้วก็เรื่องความขี้เกียจนะครับทำให้ผมไม่ค่อยได้มาแตะช่องนี้เลยนะครับก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับทุกคนและนี่คือคลิปแรกของปีนะครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นมินิเกมที่มีชื่อว่า Skywars เป็น EP ที่ 4 กันนะครับก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเคครับถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยไป โอเคห่างหายกันไปนานรู้สึกว่าฝีมือผมคงจะตกเยอะน่าดูนะครับก็มาดูกันนะครับว่า เกมนี้ผมจะรอดไปได้ไหมนะครับก็อยู่กับ map เดิมนะครับ map ที่มีชื่อว่า Pillar นะครับแต่เป็นเวอร์ชัน คริสต์มาสนะครับชื่อว่า Ice Pillar นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยมา อุ้ยมีคนมาเปิดก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวเราต้องจัดการมันก่อนนะครับโอเครู้สึกว่าผม จะตายไหม จะตายไหมจะตายไหมมันอาจจะตายไหมหรือว่าผมจะตายไม่โอ้โหเจออย่างนี้เรียบร้อย โอเคครับและนี่ก็คือโอกาสแก้ตัวของผมนะครับก็มาดูกันนะครับว่าผมจะ สามารถชนะในเกมที่2ได้ไหมโอเคเดี๋ยวผมปาเพอไปแล้ว อู้ อู้อู้เยี่ยมแม่เกือบตายเลยทีนี้ไปเปิดกล่องอีกระเบิดระเบิดสวย โอ้ yes แม่ก็เก็บไป1ตัวนะครับก็เกือบม่องกันเลยทีเดียวโอ้โหโอเคแล้วก็ เราต้องฟาสบิด ทำได้ไงเนี่ย โอ้โหลงมาแบบ landing แบบเจ็บหนักเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนโอเครู้สึกว่าผม จะพร้อมบวกอย่างเต็มที่แล้วครับก็ลอยหลังไปทีนึงไม่ลอยหลังไป เอาดิเอาดิโดน ลอยหลังอ่ะโดนลอยหลังเป็นไงล่ะโดนลอยหลังอ่ะโอ้ ตอนนี้ก็ขาดแค่หมวกเพชรนะครับก็ถ้าเราได้หมวกเพชรเนี่ยของก็จะ full diamond กันเลยทีเดียวนะครับโอเค รีบไปบวกที่เลนกลางนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขอ ฟาร์ม redstone ก่อนครับรู้สึกว่าตอนนี้จะเหลือแค่3คนนะครับก็มาดูกันว่าผมจะชนะในศึกนี้ได้ไหมรู้สึกว่าเน็ตจะ lag ด้วยโอเคนะครับจังหวะนี้ก็จะมีคนมาหาผมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะครับเพราะว่า ฝั่งมันก็ไม่ดีตัวมันก็ของเต็มนะฮะแต่ว่าผมขาดแค่หมวกเพชรโอเคเดี๋ยวผมจะไปหามันละ จังหวะนี้นะฮะ ผมเอาคนที่ อ่อนแอสุด ตีว่าวไปทีนึงโอเคจังหวะนี้นะฮะก็เริ่มบวกกันแล้วนะครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเล่นตีข้างด้วยมาก็มาดิ มีการแบบ เล่นแบบไปตั้งหลักก่อนด้วยโอ้โหงั้นเดี๋ยวผมก็ต้องไปตั้งหลักตามแล้วโอเคครับแล้วก็มา จังหวะนี้ตีลงไปทีนึงตีลงไปทีนึง ต้องกด S tab ด้วยนะฮะ จะได้ลดระยะ ในการโดนตี คอมโบไป
เล่นหมุนนะเล่นหมุนโอ้โหวนวน วนลูปวนวนทำไม
นี่นะฮะมีมือที่3มายุ่งนะฮะก็ ชิบหายแล้วรู้สึกว่าจะเริ่มเสียเปรียบแล้วไม่รู้ว่าเลือดมันลดไปเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าไอ้พวกที่เกาะเต็มเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดน่าดูเลยนะฮะโอเคฮะจังหวะนี้มันหนีไปแล้วแหมเล่นได้น่าเกลียดมากเดี๋ยวผมไปฆ่าไอ้นี่ จังหวะนี้มีคนมาลอยหลังไหมโอ้โหนี่รู้พอดีรู้ทันนะครับน้องน้องนี่ก็ลอยหลังเหรอโอ้โหมีการตีข้างด้วย เล่นแบบนี้ไปตั้งหลักแป๊บ รู้สึกว่าผมจะเสียเปรียบนะฮะแหม เจอแบบนี้ไม่ไหวเลยฆ่าไอ้นี่ได้ไหม จังหวะนี้ ต้องเล่นแบบ toxic ก่อนนะฮะต้องวิ่งไปด้วยหนีไปด้วยตีไปด้วยโอ้โห ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเลือดมันเหลือเท่าไหร่เพราะว่า ตอนนี้ผม จะเลย ครึ่งหลอดแล้วเนี่ย มีการปาเพลหนีด้วย โอ้โหไอ้นี่ก็ยืนนิ่งเฉยเลยเอ้ยโอ้โหตายเฉยโอ้โหแม่โชคดีจริงๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไม่อยากสู้นานด้วยโอ้โหมีการต่อฟาสบิโชว์มาดิก็มาดิ ของก็ไม่ครบของก็ไม่ครบยังคิดจะซ่าก็มาดิครับก็มาดิครับ เชิงเขาดีมากเลยโอ้โหขนาดของไม่ครบแล้วเนี่ยขนาดของไม่ครบแล้วเนี่ยนายแม่งใจกล้ามากเลยก็ชนะไปดิครับGG easy ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับSkyWars ในคลิปนี้นะครับก็ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถรักษาคำพูดตัวเองได้นะครับทั้งที่ผมจะตั้งเป้าหมายในปีก่อนนะครับที่บอกว่าจะ400 sub ก่อนปีนี้นะครับก็ทำไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากผมติดขี้เกียจแล้วก็ปล่อยช่องร้างยาวนะครับเป็นอะไรที่ ค่อนข้างแย่แล้วก็แบบผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยทำอะไรที่มัน รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มักง่ายแบบนี้มาก่อนเลยแล้วก็ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมจะแบบเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ต่างอะไรกับปีก่อนก็ผมจะพยายาม ประคองช่องผมไว้ให้ดีให้มากที่สุดนะครับเนื่องจากผม ลงทุนกับทุกอย่างในช่องนี้ไว้หมดแล้วและผมไม่อยากเสียมันไปจริงๆนะครับผมแบบ อยากทำให้มันสำเร็จนะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังดูผมแล้วก็ยังคอยติดตามผมมาตลอดนะครับถึงแม้จะมีไม่มากนะครับก็ยังมี คนที่มาดูแบบ อยากดูจริงๆนะครับก็ ขอบคุณคุณมากเลยนะครับที่คอยติดตามผมไม่เคยทิ้งผมไปไหนนะครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ